ทองครับเกษตรพิทักษ์โลกครับตอนนี้นั่งอยู่ใต้ต้นไม้ร่มๆครับแต่ด้านหลังของเราเขียวสวยงามเลยทีเดียวครับเดี๋ยวมาพบกับเจ้าของพื้นที่เลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมธนาทิพย์ชัยธงรัตน์ครับ
ตอนนี้เราอยู่จังหวัดอะไรครับ
ตอนนี้อยู่อำเภอจตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับทำไมพี่ธนาถึงมาแนะนำในเรื่องของผลิตภัณฑ์ให้กับเกษตรกร
คือ การปลูกหอมนี้เกษตรกร ที่เคยปลูกที่ผ่านมานะครับ ใช้สารเคมีเยอะมากนะครับผมก็เลยเล็งเห็นถึงความปลอดภัยให้แนะนำใช้ผลิตภัณฑ์ 4Tree ของเรานะครับซึ่งเป็น
อ๋อ
NC
ครับก็คืออยากได้ในเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะครับเดี๋ยวมาพบกับเจ้าของแปลงเลยครับสวัสดีครับ
ครับ ใช่ครับ
สวัสดีจ้า
นะครับแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีจ้า ฉันชื่อนางในเนตรพนมเขตจ้า
พี่นายเนตรพี่เนตรนะพี่เนตรหอมแบ่งใช่ไหมด้านหลัง
จ้า จ้า
กี่ไร่ครับ
แปลงนี้3 ไร่จ้า
พี่ทำมากี่ปีแล้วครับ
7 ปีแล้วจ้า
7 ปีแล้วแล้วปีนี้พี่ธนามาแนะนำให้ใช้ผลิตภัณฑ์ปลอดสารพิษ
จ้า จ้า
เอาตรงๆไม่เสียเวลาก่อนหน้านั้นกับปัจจุบันนี้ แต่ก่อนต้นทุนเท่าไหร่ยังไงเคมี
แต่ก่อนต้นทุนมันก็แพงกว่านี้อยู่จ้า ประมาณแปลงนี้ก็สิประมาณ30,000กว่า แต่ว่าพอแต่มาใช้อันนี้ก็บ่พอหมื่นจ้า
30,000 กว่า ก็คือ3 เท่าเลยนะ
เอาลดเยอะเลย
จ้า
นะครับลดต้นทุนไป3 เท่าเลยแต่ผลลัพธ์ที่ได้จากการฉีดไปกี่ครั้งแล้ว
3 เทื่อแล้วจ้าแปลงนี้
3 เทือนะไม่ใช่ครั้งนะ3
อืม
เทือนะครับฉีดไปเรียบร้อยแล้ว
<laughs>
<laughs> นะครับกี่วันฉีดประมาณระยะห่าง
ประมาณอาทิตย์หนึ่งจ้า
ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับซึ่งอายุมันก็สั้นอยู่แล้วเนาะหอมแดง
จ้า
ครับ
นะครับใช้ทุกตัวเลยปะ
ครบทุกตัวจ้า ใส่ทุกตัวเลย
นะครับ แล้วการเจริญเติบโตของหอมแบ่งของเราเป็นยังไงบ้าง
ก็ มาสักไม้ไว้ เวลาจะให้ยา ก็ทุกเทื่อนี่จะความยาวจะประมาณ3 เซนจ้ะ
คือหมายความว่ามันเจริญเติบโตขึ้น
จ้า
สามนิ้ว
3 นิ้ว
อ๋อ
อ๋อ3 นิ้ว
3 นิ้วบัดนี้
สามนิ้ว
ก็คือปักไม้ไว้เป็นเกณฑ์แล้วก็
แม่น
อืม
ฉีดไปแล้วก็ดูว่ามันสูงขึ้นสูงขึ้นอย่างเงี้ยเหรอ
จ้า จ้า
ครับ
อ๋อเอาแล้วความแตกต่างระหว่างสภาพต้น
อืม
แต่ก่อนที่ใช้เคมีกับปัจจุบันนี้เป็นยังไง
เคมีเราใช้คันได้อายุ จะติดปลาย
ติดปลายคือ
ติดปลายไหม้
อ๋อ
ปลาย
แดงๆตรงยอด
ปลายจะแดงแดงแล้วก็ไหม้
จ้า แม่นแม่นแม่น
ขาวๆเลย
แต่แล้วของเราเป็นไหม
บ่จ้ะ เปลี่ยนมาใช้อันนี้ก็บ่มีติดปลายจ้ะ
พึงพอใจไหมแบบนี้
พอใจอยู่จ้ะ เพราะว่าสีหอมดำดี
อืมสีมันเข้มมันสดตลอด
นะครับ คิดว่าแบบนี้ได้น่าจะได้ราคาดีใช่ไหม
แม่น จ้า แม่ค้าเขามักจั่งซี้ล่ะ
อ๋อถูกใจแม่ค้าด้วย
โอ
จ้า
<laughs>
<laughs> แล้วถูกใจแม่ค้าด้วยแล้วถูกใจพี่เนตรไหมครับ
ถูกใจอยู่จ้ะ เพราะมันถูกแหม อันค่าเนี่ย
ครับ
ต้นทุนอ่ะ
ต้นทุนเนี่ยมันลดลงหลายเติบ
ต้นทุนก็ลดความปลอดภัยได้ไหม
อ๋อ
ได้จ้า
ได้ต้องสวมหน้ากากไหม
อืม
บ่จ้า
ผลลัพธ์ก็ได้
แม่น
โอเคสุดยอดมากต้องขอบคุณพี่ธนาเนาะมาแนะนำสิ่งดีๆให้
จ้า
เดี๋ยว ก็คงจะต้องมาติดตามดูว่า3 ไร่หอมแบ่งของพี่ นายเนตรจะได้เป็นเงินเท่าไหร่ เดี๋ยวพี่ธนาลองติดตามดู
ครับ ได้ครับ
นะครับแล้วก็แชร์มาให้พวกเราฟังกันเนาะแต่ที่แน่ตอนนี้สุดยอดครับ
ครับ
ปลอดภัยประหยัดลดต้นทุนผลลัพธ์ได้แน่นอน วันนี้เกษตรพิทักษ์โลกลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ